สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องวัด CCA นะครับ ยี่ห้อ Konnwei นะครับ kw650 ตัวนี้กันนะครับ สำหรับเครื่องวัด CCA ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องวัด CCA ของยี่ห้อของประเทศจีนนะครับ เอาไว้สำหรับวัดค่าความเสื่อมของแบตเตอรี่นะครับ ว่า มีแบตเตอรี่มีความเสื่อมเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของข้างในนะครับ ว่า ของข้างในมีอะไรแถมมาบ้างนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มี ตัวปากคีบลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Made in China ครับ ภายในกล่องก็จะมีแถมตัวสายเชื่อมต่อ USB นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อตัวเครื่อง เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เพื่อ ถ่ายโอนข้อมูลหรือว่าถ่าย โปรแกรมนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ตัวเครื่องได้ครับ นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็ ตัวของที่เขาแถมมาอีกก็จะมีถุงใส่เครื่องนะครับ แล้วก็ ตัวโบชัวอุปกรณ์ของเขานะครับ ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองวัดใช้งานกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับสำหรับแบตเตอรี่ที่จะมาทดลองให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับ ขนาด 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ โดยตัวคีบของ Konnwei นะครับ ตัวปลายปากคีบนะครับ จะเป็นลักษณะเล็กแหลมนะครับ ทำให้เราสามารถคีบในที่แคบได้ง่ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมานะครับ ตัวปากคีบมันนะครับ จะเป็นลักษณะใหญ่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ มันทำให้เข้าไปคีบตัวนี้ครับ คีบแล้วก็หลุด คีบแล้วก็หลุดนะครับทำให้ลำบากในการตรวจวัดแบตเตอรี่รถไฟฟ้าของเรานะครับ โอเคครับ เราจะมาลองเชื่อมต่อกันดูนะครับ เมื่อคีบไปแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมลืมแนะนำปุ่มนะครับ ก็จะมีปุ่มขึ้นแล้วก็ปุ่มลงนะครับ ปุ่มย้อนกลับหรือว่าปุ่มออกนะครับ แล้วก็ปุ่ม Enter หรือว่าปุ่มตกลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มแสดงให้เครื่องแสดงกราฟนะครับ ถ้าเราอยากเห็น ค่าที่เป็นกราฟเราก็กดปุ่มนี้นะครับ โอเค เราวัด CCA มันก็จะวัดได้ 2 แบบนะครับ ทั้งแบบ รถยนต์นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ดูกราฟนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอตัวอย่างนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นได้นะครับ สามารถ เมนูนี้สามารถสั่งเครื่องปริ้นทำงานได้ครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ตัวนี้ แต่เราจะมาดูที่ วัดที่ตัวรถยนต์กันนะครับ ถ้าเราจะเข้าเมนูให้เรากด Enter นะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ในรถหรือว่า อยู่นอกรถนะครับ เราก็เลือก นอกรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นให้เลือกชนิดของแบตเตอรี่นะครับ สามารถวัดแบตลิเธียมแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะเลือกเป็นแบตน้ำนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นแบตน้ำ เราจะวัดค่าอะไรเราก็เลือกได้เลยครับ เราจะวัดค่า CCA นะครับ เราก็กดตกลงครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับว่า จะตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับ มาตรฐานของแบตเตอรี่นะครับ สมมติว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ผมตั้งไว้ ให้ 100% ที่ 200 CCA นะครับ เราก็ตั้งไว้ที่ 200 นะครับ แล้วก็กด Enter ไปหนึ่งครั้งครับ เครื่องก็จะทำการวัดให้เรานะครับ แล้วก็จะแสดงผลค่าออกมานะครับ ก็จะมีค่าความต้านทาน 38.88 มิลลิโอห์มนะครับ ค่า CCA 75 CCA นะครับ Standard คือค่าที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้า 100 ก็จะได้ ถ้ามี 100% เราจะได้ 200 CCA นะครับ ตัวนี้เป็นโวลต์นะครับ 12.58 โวลต์นะครับ เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มีประสิทธิภาพอยู่ประมาณ 37% นะครับ เครื่องก็บอกว่าให้เปลี่ยนได้แล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องวัด CCA ตัวนี้นะครับ Konnwei นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เครื่องวัด CCA Konnwei นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป แล้วก็ ตัวที่คอมเมนต์ปักหมุดไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ